ผลการทดลอง ขนาดของหลอดเลือดมีขนาดเล็ก ทิศทางเลือดในหลอดเลือดอาร์เทอรี่จะไหลจากทางด้านโคนหางไปยังด้านปลายหาง ส่วนเลือดในหลอดเลือดเวนจะไหลจากด้านปลายหางไปยังด้านโคนหาง ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดที่เคลื่อนที่ไปทางปลายหางจะเคลื่อนที่เร็วกว่าเซลล์เม็ดเลือดที่เคลื่อนที่ไปทางโคนหาง การเรียงตัวของเซลล์เม็ดเลือดจะเรียงตัวกันแบบทีละเซลล์อย่างช้าๆ สรุปผลการทดลอง จากกิจกรรมจะเห็นได้ว่า ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดในหลอดเลือดอาร์เทอรี่เร็วกว่าหลอดเลือดเวน และความเร็วในการเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดในหลอดเลือดชนิดเดียวกันแต่ละขนาดต่างกันจะไม่เท่ากัน โดยเซลล์เม็ดเลือดในหลอดเลือดอาร์เทอรี่ที่มีขนาดใหญ่จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าในหลอดเลือดอาร์เทอรี่ขนาดเล็ก